การ์นิเย่แบรนด์สกินแคร์ระดับโลกจากประเทศฝรั่งเศสได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความ Pride ครั้งนี้ธงสีรุ้งโบกสะบัดลบทุกข้อจำกัดในงาน Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ ด้วยขบวนพาเหรดชุดใหญ่พร้อมเปิดตัวแคมเปญใหญ่ แฮชแท็ก ลบเพื่อกล้าเป็นตัวเอง พร้อมชวนทุกคนกล้าที่จะลบทุกคำตัดสินทุกมาตรฐานที่สังคมตรีตราในความแตกต่างหลากหลายค่ะ แล้วลุกขึ้นมายืนหยัดเพื่อเป็นตัวเองอย่างมั่นใจ เพื่อฉลองเดือนแห่งความหลากหลายและความเท่าเทียมทางเพศ พร้อมเชิญชวนทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนผ่านทุกขวดของการซื้อการ์นิเย่ Micellar Cleansing Water แพ็กเกจพิเศษ Pride Edition เท่ากับร่วมบริจาคเงิน ห้า บาท มอบให้กับสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยตลอดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ
รู้สึกดีใจมากนะคะ ก็แล้วก็มาในคอนเซ็ปต์แบบรบเพื่อกล้าเนาะ
ใช่ค่ะ
น้องมิขาพี่จูดี้เนี่ยถูกเอ่อโดนรับเชิญจากการ์นิเย่เนี่ยเป็นปีแรกเลยค่ะ ไม่เคยถือว่าเป็นน้องใหม่ ต้องขออนุญาตพี่โย น้องโย พี่บิ๊กเนี่ยสอนงานด้วย
หนูก็ปีแรกเหมือนกันค่ะพี่จูดี้
แม่ปีแรกกันหมดเลย
จริงเหรอ มาเธอปีที่แล้วเธอมาแล้วไม่ใช่เหรอ
มาทำอะไร
มาแล้วที่เธอขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ๋อใช่ค่ะนั่นทำหน้าที่นำขบวนเฉยๆค่ะ
เอาเหรอ แต่ปีนี้คือ official
ใช่
มาในธีมของ
การ์นิเย่ไงเรามากับการ์นิเย่ไป
อ่
เออ
เรียน
า
ลงเพื่อกล้าเป็นตัวเองค่ะ
เยี่ย
ก็จะเป็นสีสันเป็นแบบงาน Pride อย่างเงี้ยฮะโยก็จะมาในธีมแบบดอกไม้ดอกไม้หลากหลายสี
ค่ะ ของโยเนี่ยก็จะเป็นหวานๆนะคะ แต่ก็ซ่อนด้วยความแบบเป็นตัวแทนของ transgender ก็จะเป็นรูปธงเนาะสีฟ้ากับชมพู
ใช่ค่ะ ส่วนดิฉันก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ถึงเราจะมีกล้ามแต่เราก็สามารถแต่งหญิงได้
อ่า
อ่า
แล้วคุณแม่
แม่ล่ะ
เอา
ล่ะคะ
คะ
ฉันเหรอ ก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะ ก็ดอกไม้นานาพันธุ์เพราะว่าเราสดใสและเบ่งบาน
เออ ค่ะ
ใช่ค่ะพร้อมที่จะ
เออ
บานและเบ่ง
มีความรักที่ดี แล้วก็พร้อมที่เริ่มต้นเอ่อความรักที่ดีค่ะในเดือน Pride Month ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าสบายใจรู้ว่าร่วมงานกับน้องโยชิทั้งสอง แล้วก็น้องบิ๊กสบายใจมากเป็นตัวของตัวเองมากค่ะ
คือจริงๆสำหรับโยอะโยเพิ่งเดินพาเหรดปีแรกนะฮะที่เคยเดิน ก็ตื่นเต้นเหมือนกันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
เคย
หนูดูดูเดินเดินกันบ่อย เมื่อปีที่แล้วโยชิสร้างตำนานไว้โดยการอดข้าวแล้วเป็นลม
ใช่ ไม่จริง
จริงเหรอเป็นลมเลยเหรอ
ไม่จริงไม่จริงก็
แล้วหนูก็เลยถามว่าหนูต้องอดเท่าไหร่หรอถึงจะได้เท่านี้อีก
แต่รู้สึกว่าปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ย ปีนี้เนี่ยคนมาค่อนข้างที่จะเยอะม
ใช
อื่
าก
ม
คือว่า
มากกว่าปีที่แล้วมากๆเลยค่ะ
ใช่เหมือนหนูสำหรับหนูหนูมีความรู้สึกว่าหลาย ๆ ปี พวกชาวเราก็มาหรือแบบว่า ผู้หญิงผู้ชายมาเพื่อเรียกร้องบางอย่างอะไรเงี้ย แต่สำหรับปีนี้หนูมีความรู้สึกว่าหลายคนมาเพื่อเฉลิมฉลอง
ใช
อ่า
่
คือตอนแรกเขามีกลุ่มในการส่งลุคมาแล้ว เราแอบไปส่องลุคน้องโย พี่โย พี่จูดี้
เออ
เราคิดไว้แล้วว่าถ้าเรามาในเฉดสีนะ ยังไงเราก็ดับและอับแสงไปในที่สุด
<laughs>
เพราะฉะนั้นดาราหน้าใหม่อย่างเรา ก็ต้องการซีนกันนิดนึง
เราต้อง ฉีก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่เกี่ยวค่ะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีความเป็นตัวตัวเองอยู่แล้ว ยิ่งตอกย้ำความความเท่าเทียมกันความเป็นตัวตัวเองของทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วค่ะ
อยากจะให้ทุกคนอ่ะมั่นใจในสิ่งที่เราเป็นเนาะแล้วก็คือมันก็จะมีคำต่างๆ
นะ
ที่แบบเหมือนกับว่าคอยว่าพวกเรามาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยฮะแบบคำที่มันจะแบบเหมือนกับมา label พวกเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลบมันออกไปวันนี้เลย
ใช่ค่ะ
ใช
ลบออกไปแล้วเป็นตัวเองให้ดี
่
พี่โยพูดถูก
ที่สุด
เพราะว่าถ้าจิตไม่แข็งพอยิ่งเป็นดาราหน้าใหม่พี่จูดี้อย่างเงี้ย เจอโยชิเจอโยชิลินดา เจอมิก เขาไม่มาอยู่แล้วเขาลาออกไปแล้วเขาไม่ร่วมแคมเปญนี้แล้วแต่เราจิตแข็งไงคะแล้วก็ลบเพื่อกล้าเป็นตัวเองไงคะ
ใช
ถึงมายืนตรง่นี้ยืนเทียบสี่สามคนนี้ได้
แล้วลบต้องใช้อะไรลบครับ
ฮะการเย่ไว้เซล่า
Cleansing Water ค่ะ
ครับก็จริงๆเราก็เอ่อคอนเซปต์เลยก็คืออยากจะให้เป็นตัวของตัวเอง คือใครที่แบบว่าเอ้ยมันมีคำสบประมาทเราหลังต่างๆมาเอ่อต่างๆ นานามากมายเนี่ยฮะลบออกไปเลย
ใช่
เราก็เป็นของตัว
ครับ
ค่ะ
เองให้ดีที่สุดใช่
น้องโยอะคะ
ค่ะ ก็เป็นเดือนของของการเฉลิมฉลองเนาะโยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่อยู่ใน community แอล จี บี ที คิว ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ภาคภูมิใจในความเป็นตัวเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะหลาย ๆ คนก็ตั้งใจแต่งตัวกันมาเนาะเพื่อเฉลิมฉลองก็กลับบ้านไปอย่าลืมการ์นิเย่
ค่ะ
Micellar เช็ดหน้าให้สะอาดด้วยนะคะ
ค่ะกับพี่จูดี้ก็ง่ายๆนะคะว่านี่คือการเริ่มต้นเดือนนี้แต่ว่าทุกๆเดือนทุกวันนะคะอยากให้ทุกคนเป็นตัวเองอยากให้ทุกคนมีความมั่นใจตัวเองและก็ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมแค่นั้นเองค่ะ